สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมเล่น Minecraft นะครับผมกับคุณ username 0129 นะครับผมเป็น อ๋อ คือเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นกับเพื่อนอะตอนเนี้ยเป็น SMP เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือผมแอบอัดนะแบบไม่ให้เพื่อนรู้นะ
Okay.
แอบอัดแบบว่าคือแอบอัดจริงๆนะครับผมก็ตอนนี้คุณ username เขาก็ไม่รู้ตัวนะผมอัดนะ โอเคครับผมมา เรามาเล่น Minecraft กันเถอะ ก็นะครับผมตอนนี้เราเข้าเกม Minecraft เรียบร้อย โอเคผมกดเล่นหลายคนก่อนนะฮะอันนี้คือผมปิดไมค์อยู่นะ ยังไม่ได้เปิดไมค์เลยนะครับผม
Okay.
โอเคนะ โอเค ตอนนี้ผมเข้าเซิร์ฟมาเรียบร้อยนะครับ โปรแกรมเมอร์ตอนเดอะเกมนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมเปิดไมค์แป๊บหนึ่งโอเค โอเค เรากลับมาแล้วตะกี้ไปเข้าห้องน้ำมา
เออโปรดเอานี่มาด้วยแหละกล่องมาเพราะว่ามันมีแบบ
ไง แล้วคุณอยู่ไหนอะ
ใต้ดินใต้ดิน
ใช่ไหม
เอาไม้มาด้วย
Okay.
ทำกล่องเยอะๆหน่อย
อ้าว ได้เลยพี่
เดี๋ยวเราจะต้องใช้
เราเสียวว่าเราจะตายเพราะลาวานั่นแหละ อ๋อ
ไม่เป็นไร
แล้วก็เก็บของใช่ไหมเนี่ย โอ้โห นี่มันถ้ำมันจะลึกไปไหนวะเนี่ย แป๊บนึงนะ เดี๋ยวปักทอดให้มันลึกไป
ถ้าเจอลาวาก็จะเปลี่ยนทาง ก็ตอนแรกก็ ไม่รู้จะตรงไหน คือเราจะขุดไปเรื่อยๆใช่ปะ ถ้าเจอลาวาจะเปลี่ยนทาง
โอเค โอเค วันละคุณถามดิ เมื่อไหร่จะต่อคลิปเสร็จเนี่ย
ก็ ถ้าคลิปมีคุณภาพก็ได้ เออโปรด
อะไร
หมายถึงคลิปเหรอพรุ่งนี้อาจจะลงทำไมขอกอ
Okay.
วายูขอกออะยังไม่ขอกอเลย
อะไรอย่างเงี้ย ลาวาเยอะแยะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวมันจะ ไม่ไหลออกมาโปรด
Okay.
ฮะ
มีวิธีทำอยู่
นี่มันไม่ไหลได้ไงวะ โอ้โห คือแสงอะมันคล้ายๆ ray tracing นะ shader ที่เราใช้อะเอาใครเข้ามา
อ่ะ มา
เย้หอมฟงเข้ามาแล้ว
เย
มันเปิดรูตูดไคเอ็นแป๊บนึง
้หอม ลุงตู่ไคเอ็นบ้าไปแล้ว
รูตูดรูตูด มา
คนไทยสร้างใช่ไหม
ฮะไม่รูหน้าไคเอ็นไง
ลู
Okay.
ตูดไคเอ็น
การ strip mine ของเรานี่มันแบบ
อุ้ยอุ้ยคลิป
ว่าละว่าละ จำแผนเราได้อยู่ใช่ไหม
ได้
โอเค thank you
เอ้ยทุกคน
แต่ลาวาเยอะจัง
วาระเราปิดไมค์แป๊บนึงนะ
ขอ วาระขอ IP เซิร์ฟเวอร์หน่อยขอ IP เซิร์ฟเวอร์หน่อย
หอมหอมมาละเราปิดไมค์แป๊บนึงได้ปะพอได้ว่าเรา
ได้
ไปเอาน้ำแป๊บนึงไปเอาน้ำแป๊บเดียว
ปวดขี้
กูเอาละ
ขอ IP หน่อยวาระเร็วไม่งั้นเดี๋ยวเขาเซอร์จะ
ไอ้อิฟเซิร์ฟเวอร์ให้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋ออันเก่ายังไม่เปลี่ยนอีกใช่ไหม
เดี๋ยวกูปิดหูฟังได้แป๊บนึง
เปลี่ยน
ก็นะครับตอนนี้เนี่ย CrOwZEr ก็มาจอย <laughs> มีคนมาจอยเยอะมากเลยตอนนี้CrOwZEr ก็มาจอยด้วยนะครับผมซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะผมจะแอบอัดอะไรอย่างหลายๆอย่างไว้นะเพราะว่าคือ ผมเคยทำคลิปแอบอัดไว้แล้วแต่ว่าเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยโปรดมันอันนี้แบบป้ามันแบบมันดูแบบ อันนี้แบบป้าอย่าแกล้งกันดิเราไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย นะครับผม อุ้ย
No
แบนในเซิร์ฟเวอร์
เข่าเซอร์เอา are you serious ขอขุดขอขุดขอขุด
ฮะ
are you serious ขอขุด
บอก
No this is mine ไอหาเจออยู่ก็ไปขุดที่อื่นดิ
บอกว่า
<laughs> ชาตินี้กูจะหาเจอไหม
เว้ย
พอแล้วมันบอก
เนี่ย
I'm not whitelisted on this server
จะหาเจอไม่ได้มาแล้ววันนี้
ไม่สามารถแบนยูได้เพราะไอไม่ได้
ว่าเราขอปิดไมค์รอบสุดท้ายแล้วนะแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมา
แบน
Okay.
ก็นะครับผมรู้สึกว่า ผมควรจะบอกความจริงว่าผมทำอะไรกันแน่นะตอนนี้นะ ครับเพราะว่า ผมอยากแกล้งเพื่อนนะฮะผมเป็นคนดีที่สุดในโลกนะครับ <laughs> โอเคครับผมโอเคผมไปกดมาละ
เป็นคนอย่างนี้
เฮ้ยเข่าเซอร์
ไม่เป็น
เฮ้ย username เฮ้ยเข่าเซอร์เฮ้ย
แต่ฆ่าตัว
username เฮ้ยเข่าเซอร์
อะไร
เราอัดอยู่
เอาหา
รู้ปะเนี่ยเราอัด
หอมฟุ้งหอมฟุ้ง
เราแอบอัดเนี่ยเวลารู้ปะเนี่ย
ก็ช่างมัน
รู้รู้รู้ หอมฟุ้งหอมฟุ้ง
วาระบอก coordinate มาเร็วไม่งั้นเดี๋ยวลุงตู่จะ
รู้หรือไม่รู้นะ
อ๋อเห็นแล้ว
เอาดีๆ
ไม่รู้ก็ได้
เวลารู้หรือไม่รู้
ไม่รู้อ๋อเนี่ยเห็นแล้ว
ไม่รู้
อ๋อโอเค สรุปรู้หรือไม่รู้
โทเวลพัง
ละมอ
ละมออะไรคือละมอ
หอมฟุ้งดูระดับวายดิ
เราบลักมันยอกยอก ก็ท่านผู้ชมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้ผมก็มาเล่น Minecraft นะผมก็
เล่นกับ
มีใครสังเกต skin ผมยัง
ตอนนี้ เราจะเปลี่ยนตอนนี้นะครับ SMP นะครับเราจะกลายเป็น SMP สุด
ก็จะเป็น
โปรดเกม
Let's Play SMP นะครับผม
Okay.
เรียกงั้นแล้วกันนะ
ใช่งั้นตอนนี้ผมก็ต้องหาบ้านก่อนไอ้วาระอยู่ไหนเร็วบอกมาไม่งั้น
ตรงนั้นแหละ
ไม่งั้น I will ฆ่า you
ไอหอมฟุ้งดู
ตรงไหน
Y level ดิ ดู <laughs> IUY เท่าไหร่
โอ้ยส่งบ้านมา
coordinate บ้านเหรอขี้เกียจขึ้นไปของผมติด strip mine อยู่ หา diamond อยู่เนี่ยได้7
<laughs>
อันแล้วเนี่ย
ได้
โอ้เอาจริงดิวะละเรายังได้ไปถึง10
อยู่
อันเลย
ของฟุ้งกด F3 ดิเห็นไหม Y เท่าไหร่ไม่ วันที่เท่าไหร่ใน Minecraft วันที่198
ฮะ
198
เปิดเซิร์ฟทิ้งไว้มันก็อย่างเงี้ยแหละ
วัน
ปล่อยมัน
วันที่ 198ใน Minecraft ใช่ไหม
อ่า
แต่เรายังอีมากเลยอะ
item แบบดีๆดิแต่ห้ามใช้อะห้ามใช้ค่า
อะไรอันเนี้ยอันนี้ของปิงนะ
อะไร
ขโมยมาแล้ว
<laughs> โอเคแล้วปิงก็อยากขโมยกลับก็คือเป็นการแบบแย่งของ item แล้วเออน่าสนใจนะ
เออดี
เอาดิโอเค
ผมก็ได้หรอก
ของฟงของฟง
มาพาเขาไปเอาเหล็กเร็ว
ของฟง
เร็ว
อย่าบ้านะอย่าบ้า
เดิน
เอาเหล็กเหรอของผมมีเหล็กเหลือปะ
เออเอาเหล็กกลับมานิดนึง
โปรดมีเหล็กเหลือปะที่บ้านเขาไม่มี
โปะนี่เหล็กไหลไหม
มี มีเรามี
บ้านพี่เดย์อะ
บ้านพี่เดย์ไม่มีอะไรเลยในนั้น
ขอชุดก่อนหน่อยแล้วกัน
เราขุดมันลึกมากเลยวะละตอนนี้ไม่เจอเลย
มีอาหารไหมมีอาหารนะ
อาหารอยู่ในกล่องอาหารอะ ในนี่ไงนี่ไงกล่องอาหารเนี่ย
ว่าล่ะ just how to find pit
โปรด
ใครใส่ Rotten Flesh ไว้ในกล่องอาหาร แต่มันก็เป็นอาหาร
มีอะไรอยู่ใน มันไม่มีอะไรเป็นอาหารเลยในเนี้ย
โอ้
ได้ pickaxe มา
วาระกล่องอาหารอยู่ไหนนะ
เฮ้ยวะละ spawn zone ว่ะ
นี่ไงอาหารของฟุ้ง
วะละ
ไอเคียวไงอะไร
spawn zone
เจอ spawn protect เหรอ อยู่ไหน
คือวางบอกไม่ได้แต่ว่าของหาย
นั่นไง spawn protect อยู่ไหน
เฮ้ย spawn วะละ spawn protect มันทำให้ขุดให้เราขุดอะไรไม่ได้เลยอะ เนี่ย เออวะละ
วาระอยู่ไหน
โบดอยู่ไหนล่ะ
spawn เอออยู่ในถ้ำนั่นแหละ
ตรงนั้นปะ
ตรงนั้นนะที่คุณเจอ มั้ง
เออเดี๋ยวคราวหน้าไป spawn protect อันนี้มันสิ่งที่ไม่ดีโปรดควรไม่ควรเว้นไว้หนึ่งอันเออแต่ว่าอันนี้ก็เขาก็ขุดเองไม่ใช่เหรอ เออแต่จริงๆแล้วอ่ะเว้นควรเว้นไว้สามบล็อกแล้วค่อยขุด strip mine อีกครั้งหนึ่ง มันก็จะ
วาระในของเรา วาระนี่ป่วยจัง
อะไรวะ
เออเดี๋ยวขุดให้แล้วเดี๋ยวถ้าเจอเพชรเดี๋ยวให้นะ ไม่ได้ขโมยหรอก คือขุดไว้ใช่ป่ะแล้วมันก็เหลือหนึ่ง
อ้าวทำไมขุดทำไมต้นไม้แล้วมันไม่แตกนะวะละ
อ้าวทำไมวาระออกจากตรงนั้นเลยอ่ะมันไม่เจอแน่นอนเหรอ
ฮะ ของตรงกดชิปเปล่า
มันต้องใช้ ต้องกดชิปเหรอ
ไม่ต้องกด
ไม่ได้กด ไม่กด
แล้ว
มันก็ไม่มันก็ไม่แตก
วาระ
ต้องใช้ X หรือเปล่า
ขอทริควิธีเจอเพชรหน่อยได้ไหมอ่ะวาระ
ต้องใช้ขวานต้อง
อ้าวถึงว่า
อู้เจอเหล็ก
เขาจะปลีกวิเวกวาระเขาจะปลีกวิเวกไปไกลๆนิดนึงนะบอกไว้ก่อน
ก้อนเดียวเนี่ยนะ
อ๋อของฟงเราจะให้แล้วถ้าไม่อยากใช้ขวานจะให้ใช้อะไรอะ command block เหรอจัดให้ได้นะ
ใช้ ใช้มือใช้มือใช้มือ
เฮ้ยเฮ้ยของเรา ก็โปรดมาทางนี้เองอ่ะก็ให้ไปขุดทางโน้นแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้เสียง วาระเสียงดังมากเลยแป๊บนึง music and sound เอาบล็อกลดเสียง
ช่างมันเถอะวาระเราหาเองก็ได้ ฮะ
แป๊บนึง ฮะ
โปรดขุดอะไรเนี่ย strip mine ควรเว้นไว้ประมาณ3บล็อกแล้วค่อยขุดถ้า
วาระเราจะ dig straight down เว้ยวาระเราจะ
มากกว่านั้นมันจะแบบว่า ยังไงอะ
dig straight down
อยู่จะทำเหรอ
แล้วนี่มันไม่สามบล็อกก่อนหนึ่งสอง
โปรดดูนี่อะไรเนี่ยโปรดดูนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก มันหนามากเลยอะโปรดไม่งั้นไม่ diamond มันอาจจะอยู่ตรงกลางนั้นแล้วโปรดก็จะไม่รู้นะ
ใช่
โอ้
อะไร
อย่ามาแตะอย่าห้ามแตะห้ามแตะ ของกู
เห็นไหมบอกแล้ว
โอเคครับผมก็ปิดคลิปจริงๆแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับว่าคลิปนี้จะให้ความเฮฮาหรือสนุกสนานแล้วก็ประโยชน์ท่านผู้ชมได้มากนะครับผมอย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์แล้ว subscribe นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนอีกอย่างนึงผมจะเปลี่ยนโปรไฟล์ช่องใหม่แล้วนะครับอีกไม่นานนะและ
ไม่ครับขอบคุณ
skin นะครับผมก็จะเปลี่ยนแล้วด้วย
เฮ้ยเปลี่ยนช่องเฮ้ยโปรดจะทิ้งทรัพย์ทั้งหมดเลยแล้วก็จะ
นะ
<laughs>
<laughs> ก็สวัสดีกันต่อไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
โอ้น่าเสียดายมากเลยอะ Only come out at night. When I wake up, wake up, wake up.